เพลงลาวครวญแบ่งออกเป็นสี่วรรค วรรคที่หนึ่งเริ่มด้วยเสียงซอนแยกเดี่ยวหนึ่งตัว จากนั้นเป็นเสียงมีติดกับเสียงเร โด เร มี วรรคที่หนึ่ง วรรคที่สอง เริ่มต้นด้วยเสียงซอนติดกันสี่เสียง ซอน ลา จากนั้นเป็นโดสูง แล้วก็เรสูง เรสูงในชุดนี้จะใช้โดยการที่ นิ้วด้านหน้าอุดรูที่สองแต่เปิดรูด้านหลังนะครับ หลังจากเสียงเรสูงแล้วจะกลับไปที่เสียงโด ก็เอานิ้วโป้งปิดด้านหลังโดสูงนะครับ จากนั้นเป็นเสียงมีสูง มีสูงจำเป็นที่เราจะต้องเล่นเหมือนมีปกตินะครับ แต่ว่าด้านหลังเปิดรูแค่ครึ่งเดียว จากเสียงมีสูง ซึ่งเราเปิดด้านหลังอยู่แล้ว คราวนี้เราจะใช้เลแบบด้านหน้าปกติ แต่ด้านหลังเปิดครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีเลทั้งสองรูปแบบ เนื่องจากในชุดแรกนิ้วมันติดกันสี่ตัว เราจึงเลือกใช้ เรสูงในลักษณะแบบเปิดด้านหลังเต็มนะครับ เพื่อให้สะดวกและก็ต่อเนื่องกัน แต่พอตรงเรเรเรช่วงท้ายนั้น เราใช้เรแบบด้านหน้าปกติ แต่ด้านหลังเปิดครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเสียงเรสูงเหมือนกัน แต่ก็อาจจะผิดเพี้ยนต่างกันนิดนึงให้เราระวังลมแทนนะครับ วรรคที่สอง วรรคที่สามจะเริ่มต้นด้วยเสียงซอนนะครับ โดยเป็นโน้ตเดี่ยวหนึ่งตัว จากนั้นจะเป็นเสียงซอนตัวเดิม แต่ว่าติดกันสามตัว ด้วยความที่โน้ตมันเป็นลักษณะติดกันนะครับ หลังจากซอนสามตัวก็จะเป็นโน้ตลา ก็ยกนิ้วนางออก กลับไปที่ซอน ลงไปที่มีครับ มีก็เพิ่มไปสองนิ้ว แล้วก็ลงมาจบที่ซอน นะครับ ก็จะไม่ได้เสียงที่ติดกัน เจ็ดตัวนะครับ หลังจากเจ็ดตัวแล้วนะก็มีการว่างไปจากนั้นก็จะเป็นโน้ตลาก็เป็นโน้ตที่ไม่ต้องติดกับใครและก็สุดท้ายเป็นโน้ตโดสูงนะครับซึ่ง ก็แยกออกจากกันโดยซึ่งโดสูงเนี่ยมีขีดด้านหลังโดสูงเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป่าให้ยาวหน่อยนะครับ วรรคที่สาม วรรคที่สี่จะเริ่มต้นด้วยเสียงเลสูงซึ่งในชุดนี้เราขออนุญาตกลับไปใช้เลสูงแบบ นิ้วด้านหน้าอุดรูที่สองแล้วก็เปิดรูด้านหลังนะครับเป็นโน้ตตัวเดียวแยกๆนะครับเล จากนั้นเป็นเสียงโดสูงติดกันสามตัวโดโดโดเราก็อุดนิ้วโป้งด้านหลังเป็นโดโดโดสูง แล้วจากนั้นลงไปที่โน้ตซอนครับก็ปิดสามรูบน จากนั้นโน้ตติดกันสามตัวครับเป็นโน้ตเสียงต่ำหรือเสียงปกติมีเลโด มีเลโดเสร็จโดโดเป็นโน้ตที่ไม่ติดด้านหลังกับใครนะครับก็จะกลับมาที่โน้ตเลนะครับวรรคที่สี่ครับ รวมเพลง